คนตรงนี้น้ำเยอะมากแล้วนะคะ ที่นี่นะสะบ้าย้อยนี่ก็คือขึ้นน้ำรอบที่ 4 แล้วนะคะทุกคน เรามาดูนะ กระแสน้ำนะค่อนข้างแรงนะคะ ต้อง ชาวบ้านที่นี่ก็ได้อพยพตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะก็ยังมีบางบ้านนะที่ขนของยังไม่เสร็จนะ คือล้นถนนแล้วนะคะก็ทางนี้ก็คือสามแยกจะไปบ้านทุ่งพอไปบ้านเสนีนะนี่น้ำล้นถนนแล้วนะคะ ก็ใครที่จะเข้ามาก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ มาช่วยชาวบ้านขนของเมื่อกี้นะคะ แต่บางส่วนก็ขนของตั้งแต่เมื่อคืนแล้วน้ำขึ้นเมื่อคืนแล้วเนาะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่วิกฤตกว่าครั้งก่อนๆนะคะ เพราะว่า ครั้งก่อนๆ3 ครั้งที่ผ่านมา น้ำไม่ท่วมขนาดนี้เนาะครั้งนี้ก็เป็น ครั้งที่รุนแรงเหมือนกันนะคะนี่ก็จะมีชาวบ้านมาพายเรือเข้าในหมู่บ้านต้องใช้เรืออย่างเดียวเนาะ เพราะว่าจะเข้าไปไม่ได้แล้วน้ำสูงมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะฝากทุกคนติดตามกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ